สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผมมื้อนี้ครับมาพบมาพ้อกับเก้งน้อยคือเก่านะครับผม กับบรรยากาศตอนแลงๆหลังเลิกงานนะครับผมมื้อนี้นะครับเก้งน้อยได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ต้อนน้องนะครับ ก้อยหอยเชอรี่นะครับผม <laughs> อ้อเมื่อยเฮ็ดงานกับ มาพี่น้อง บ่ว่าหลายนะครับผม กินข้าวนำกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเก้งก็ได้ติบข้าวใหญ่ มากินกับพี่กับน้องนะครับผม ก็มาครับแซ่บๆนำกันครับผม หิวข้าวนะครับผมเฮ็ดงานเมื่อยๆมากินข้าว แลงนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อ มา ใส่คำแรกกัน โอ้อยากข้าวแรงครับพ่อแม่พี่น้อง สั่นหิวว่าซั่นครับ โอ้ยหน่วยหอยเชอรี่ก็ได้ครับ บ่าวเก้งเฮ็ดเองนะครับนี่เฮ็ดเองคือเก่าครับผมเฮ็ดเองแซ่บเองนะครับผม อืม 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 เข้าท่าครับผม ผักกับก็มีหลายอย่างนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผักติ้วครับ หมักแตงแหน่ใบบัวบกแหน่ ผักกันจองก็ยังมีคือเก่านะครับผม แซ่บครับกินกับผัก นะครับใส่มือคือเก่านะครับผมบ่าวเก้งก็ได้ บ่ใส่มือสิบ่แซ่บครับผมอืม โอ้โหพี่น้อง แซ่บอีหลีครับ อืม ฝูงบินต่ำก็ยังมีคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย อืม บ่ เข้าท่าอีหลีพี่น้อง นี่นะครับ อืม อืม ผักติ้วนี่ สิฝาดๆส้มๆจักหน่อยนะครับผม กินกับก้อยหอยนี่บื้อเข้าท่าขนาดครับ ฮะพี่น้อง อืม อืม คือใส่สมัยยามไร่ยามนานะครับผม อยากก็ไปหางมเอา ห้วยหนองคลองบึงนะครับ หอยเชอรี่ บางคนยากเวียกยากงานยามเช้าก็ไปหาก้านเอายามกลางคืนนะครับผม เอามาต้ม ก้อยดิบก็ได้ ก้อยสุกก็ได้นะครับผม ผัดเผ็ดก็แซ่บคือกันนะครับหอย อืม อืม โอ้ พี่น้องบ่แม่นน้อยน้อยเด้ออันนี้ <laughs> อื้อหือ อืม นะครับผัก อื้อหือ ก้อยสู่พี่สู่น้องกินแซ่บๆนะครับผมนะครับ อืม สมัยบ่าวเก้งนี่ ไปหาก้านเขียดน้อยครับ ยามไร่ อยู่ไร่อยู่นาเรานี่ ได้เขียดน้อยแหน่ก็ได้หมากหอยมานำแหน่นะครับผม ไปกับหมู่กับฝูงนะครับ กับทีมงานก็ โอ้ ทั้งม่วนนะครับ ได้มายามกลางคืนก็เช้ามาเราก็มาเฮ็ดกินกับหมู่ฝูงเรานะครับ ก็แซ่บแซ่บอีกครับ ส่วนมากบ่าวเก้งสิเอามาผัดเผ็ดกินนะครับผม ถ้าพี่น้องอยากเห็นบ่าวเก้งเฮ็ดผัดเผ็ดหอยก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผม ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับที่แซ่บบ่แพ้กันกับก้อยเลยนะครับผม อืม ไปหากินหาอยู่หากินนำหมู่นำฝูงได้มาก็เฮ็ดกับข้าวสู่กันกินครับโอ้ยแซ่บขนาดครับผม ทั้งเมื่อยทั้งม่วนนะครับไปเล่นนำหมู่นำฝูงแต่กี้ อืม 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 อีกอย่างหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่าตาบักหอยเชอรี่นี่มันเมานะครับผม บ่าวเก้งก็บ่รู้คือกันนะครับว่ามันเมาแบบใดบ่าวเก้งก็ยัง บ่เคยกินบ่เคยลองนะครับผมแต่ซุเทื่อกินก็เอาตามันออกอยู่เดะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ เฮ็ดตามเขาเจ้าเพิ่นนะครับผมก็ แซ่บอยู่เดะครับผม ก็บ่เมาบ่หยังก็ เข้าท่าครับ อืม ม่วนใส่ครับผัก แนวมันแซ่บ อืม พี่น้องเอ้ย อืม อืม เด็ดใส่แล้วพี่น้อง อืม อืม แซ่บครับ เอาพี่น้อง คำใหญ่ๆครับคำนี้ <laughs> อืม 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 มาพี่น้อง แซ่บเด้ อืมอืม เป็นไงนะ อืม นั่น สีม่วนน่ะแต้มออกจากกันด้วยครับใบพักก็ได้เอ้า อืม โอ้บ่แม่นน้อยๆได้พี่น้องเอ้ยบ่เก่งก้อยสู่กินนี่หลายเติบเลยพี่น้อง นี่นะครับ อืม แซ่บๆนำกันครับ อืม อืม ยุมใส่ครับมันเป็นตอนหัวมันเออคุยง่ายในจักหน้อยครับพี่น้อง อืม ครับ บ่เก่งสิมากินผักนะครับ กินกับผักนี่โอ้ แซ่บครับพี่น้อง นี่นะ มือหยุมใส่โลดครับ อืม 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 แซ่บครับพี่น้อง แซ่บไปเลยครับ ครับ อืม เอาหาเลย อืม นะครับ คุยครับพี่น้อง อืม โอ้หลายเติบครับพี่น้องเอ้ย บ่แม่นน้อยๆครับ ตอนแรกว่าโอ้ ก็บ่หลายปานใดบ่เก่งว่าโอ้กินไปกินมาจนโอ้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม หมักแตงจักหน่อยก่อนครับ อืม อ๋อพี่น้อง แซ่บๆครับผมครับนี่ อืม อืม กับผักติ้วส้มๆครับ ม่วนคุยม่วนคุยโลดครับผม <laughs> อืม บ้า ล้นมือสู่คำเลยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นคำน้อยๆเด้อครับ อืม อืม แซ่บครับพี่น้อง อืม เข้าท่าอีหลีครับ อยู่ครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ขนาดบ่ได้ใส่หมากโดดนะครับเนี่ย โอ้ เผ็ดครับผม <coughs> มาเนาะครับพี่น้อง บ่าวเก้งก็ได้เมนูก้อยหอยมาฝากพี่ฝากน้องครับ มื้อแลงนี้ก็ได้นะครับผม ก็ บ่าวเก้งก็ดีใจหลายนะครับ เห็นเอพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับ เข้ามาให้กำลังใจบ่าวเก้ง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเก้งมาโดยตลอด ทั้งส่งดาวให้บ่าวเก้งเนี่ยโอ้ขอบคุณหลายๆนะครับผม บ่าวเก้งขอบคุณอีหลีนะครับผม ก็ซาบซึ้งใจนะครับ บ่ค่อยมีโมเมนต์แนวนี้จักเทื่อนะครับผม <laughs> ก็เห็นพี่เห็นน้องให้ให้กำลังใจบ่าวเก้งอะโอ้ยบ่าวเก้งก็มีแรงเฮ็ดงานมีแรงทำคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งก็สู้กันต่อไปนะครับผมพ่อแม่พี่น้องอย่าได้ท้อ ก็ลำบากอะสู้นะครับ อย่าถอยเด็ดขาดนะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่าวเก้งก็เมื่อยคือกันสู้คือกันนะครับผมก็สู้ไปนำกันนะครับพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนนะครับผมบ่าวเก้งก็ขอโทษขออภัยนะครับคำเว้าใดที่เฮ็ดให้พี่ให้น้องบ่บ่มักหรือบ่สบายใจหรือว่าบ่โอเคก็บ่าวเก้งก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมบ่าวเก้งก็อาจจะนำไปปรับปรุงหรือไปแก้ไขนะครับ ผิดพลาดแบบใดพี่น้องก็ติเตือนชมบ่าวเก้งเข้ามาได้ตลอดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเก้งก็ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผม คลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ